สบายดีพี่น้องพ่อยุทธแม่ติ่ง ฮอดงานแล้ว
ไปเอาอันเสื้อผ้าอาบน้ำอืมก็ปวดหัวแรงก็อยากอาบน้ำกินยานอน
กินข้าวไป เนี่ย เออ
สิได้ไปหาหมอเขาว่าข้อยเป็นต่อมทอนซิลเจ็บกินข้าวก็กินยากกลืนยาก
มื้ออื่นพอดีละมื้ออื่นเราก็เมียบ้าน โอ้คือสิได้หลายคลิปแล้วเนาะ
สวัสดีครับ หาก็ได้หาคลิปเนี่ย
อืม ฮอดเดี๋ยวนี้แหละ เออ
โหลดซ่าสามไม่จริง
เน็ตบ่ดีบ่
อืม รถไปร้านค้าบอ
เรื่องแค่นี้
ไกลๆเท่านี้ละ
คือยังมากินนะ โอ้ยหิวข้าวเลยคิดบ่ออกว่าจะกินอะไร
เอาเราตั้งเวทีใส่
ก็นี่เด้
ใส่
มองรถจอดเกี่ยว
โอ้ยคือสิน้อยแท้ เนี่ย ตั้งนี่นะลง หันหน้าไปใส่
อันไหนวะพี่
หันหน้าไปพี่
ฮะ
หันหน้าไปพี่อะ
แม่
เอา
พอเดินลงแล้วก็จะบ่อยบ่อยต่างเด้เขาจะแข่งกีฬาบอก เขาก็เลยเดี๋ยวมาเขาก็เลยต่างอยู่
คนเบิ่งก็สิมีแต่ต้นไม้ติ คนเบิ่งต้นไม้ ต้นไม้บ่บังหมดบัดนี้
ถ้าว่ามันมันมันไม่แข่งกีฬาก็ต้องลงได้อยู่เนาะ มันสิแข่งกีฬาไง
เพิ่นย้านสนามเละเนาะ
แม่นกิอันบอเขาเจ้าย่านเหยียบหญ้าเละ
เพราะว่าสนามเขาต้องตัดสนามบอลนะเขาต้องตัด
เนี่ย
จ้า
สอง
แม่นอยู่
เที่ยว
อันกีฬาต่อต้านยาเสพติด
วันนี้เราหันหน้าไปพี่
แม่น
แม
แต่กันอันนี้เขาเจ้าก็กันสังกะสีไว้แม่นบ่
่
เหมือนคนเขาไปเหยียบ แล้วเขาเจ้าสิตันทางทางอยู่เดะแม่นบ่วะตันทางอยู่แม่นบ่
บัดนี้คนเบิ่งอยู่ในหั้นบ่จ้า
ใจหนูอยากให้
คนก็อยู่ในสนามนี่แหละค่ะแต่คน
ยังว่าคนเบิ่งอยู่ในสนามนี่บ่
เขา ค่ะคนเบิ่งในสนาม เพราะว่าถ้า ถ้ารถมันลงไปแล้วมันจะเละนะ
มันเละจั่งใดก็เละ
เละ
เพราะว่างวดที่แล้วที่มาน่ะเวทีจะตั้งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จ้า
วังวันที่สี่วังวังค่ะ
ใช่ แม่น
เออ
หลังเวทีสิอยู่นี่ รถบัสก็สิ
อืมจะแล้วกันจะหันหน้าไปพุ่นทีนี้ตอนนั้นสนามมันแห้งมันก็บ่เป็นหยังไง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ อันนี้ฝนมันตกใส่เนาะ
แต่นี่ดีนะ ดีนะตั้งแต่วันที่สิบมาฝนหยุดปกติตกซุมื้อ
เมื่อคืนตกบ่ค่ะ
บ่
อ้าว หม้องเราเล่นคือตก
ตกคราวเดียวหม้องเราเล่นก็ได้
หม้องเราเล่นตกจนว่าเละเนาะ
มันอันนี้มันก็ตกซุมื้อเดะ
บ่ตกนี่วันที่สิบมานี่แหละเพราะว่าถ้าวันที่สิบ
มันตกซุมื้อบัดนี้มันก็เลยเละ
วันที่สิบยังตกคนก็พอจะคงจะเลื่อนหรืออิหยังยกเลิกจังซี่นะ
มันอิ่มน้ำ รถอั่นดินอิ่มน้ำจ้า
ทีนี้พอวันที่สิบมันบ่ตกมันก็เลยปกติ ทีนี้อากาศมันก็เริ่ม ลมลมเปลี่ยนทิศนะ
จ้ามันเริ่มสิหนาวคือจั่งเริ่มมันสิหนาวแล้ว อากาศเริ่มสิหนาวมาแล้วนี่แหละ อากาศคือจั่งเริ่มสิ
ที่หันหน้าไปพูนหันหน้าไปพูนทีนี้
อากาศหนาว
ลำโพงมันเข้าบ้านเนาะ
จ้า
ก็ว่าอีก <laughs> ก็เลยหันหน้าไปจังซี่ซะ
จ้า
ป้ายใหญ่ขึ้นมาอยู่เนาะเทศบาลมันก็ตายขึ้นมา งานก็มาเยอะเลยค่ะ
จ้า เอาพ่อใหญ่เขาว่าเจ้าไปไส ต้องมายิ้ม พู้นโอ้ คือไหว้งามคักแท้
นี่คือความคิดของว่าสนามนี้ แต่พี่น้องส่วนมากก็ว่าหนองใหญ่ข้อยก็ว่าหม้องนี้แต่ใดแต่กี้รถเราจอดอยู่หั้น
บ่ ข้อยก็ว่ามันสนามปูนพู้นคือกัน
บ่ ว่าสนามนี้แต่ใด
เพิ่นย้านสนามเละเพิ่นสิแข่งกีฬาว่าซั้น
มันเละ สนามเละ แม่น นั่นเด้ ลงสนามปูนเด้
หันหน้ามาพี้คนเบิ่งอยู่พี้
ก็หันหน้ามาพี่คนอยู่ในพี่เด้บัดนี้หั้งหลายกว่าเก่าเด้
อันหหันพี่คนอยู่ในพี่
แม่นล่ะเจ้า ก็สิหันมันล่ะเจ้า
แม่นล่ะเจ้า จั่งซั้นบ่เจ้า
นะกว้างกว้างขวางดี
คนเบิ่งอยู่ในสนามหญ้าเด้อพี่น้อง พี่น้องคะ คนเบิ่งอยู่ในนี่เด้อค่ะ <laughs> ป๊าดคนเบิ่งมาได้อยู่ดีแท้พี่น้อง
สนามหญ้าอย่างดี
สนามหญ้าอย่างดีเลยค่ะ <laughs> เอาคนมาเลยหลักหมื่นค่ะ บรรจุได้เลย
แม่นจั่งสิจุได้
ปะเฮาหาหม้องนอน
ซ่อมดากโทรศัพท์ให้
ฮอดไสแล้วเพิ่งได้ออกจากหม้องไป อ๋อ หูจักอยู่ตัว หูจักอยู่ตัว เอานี่แม่เลี้ยวไฟเลี้ยวไฟแดงนี่แม่ เย่บ่ได้ปักยากหรอกหมองเขาเรียนหมองนี่เขาเรียนสนามฟุตบอลแหม เออมันสิเป็นสนามเขาเจ้าอ้อมโค้งเหล็กไว้เจ้ามาฮอดไฟแดงนะไฟแดงอัน ไฟแดงกลางตลาดห้วยตะพันไหม เจ้าเจ้ามาจากศรีสะเกษติ เออ หันมาจากศรีสะเกษก็คือเลี้ยวซ้าย หันมาแต่ทางอุอ่าอุทุมพรน่ะมาทางทางอุทุมพรทางเงินจากกำแพงอ่ะเลี้ยวซ้ายไฟแดงเด้อ ตรงอย่างเดียวประมาณสิบกิโลแต่ถ้าเจ้ามาจากเส้น เส้นไสก่อนเส้นออกไปทางสุรินทร์ติ ก็เลี้ยวขวา ไฟแดงบ่ได้ปักหมุดยากดอกไอ้มารถ
ตั้งห้านนี้
มันสิพาเจ้าลัดทางบ่ต้องบ่ต้องลัดเจ้าได้ลัดไสบ่เนี่ย
แม่น
เอาหันเขาอยู่ใส่เนี่ย
มาจากไสมาจากกันสมปอยบ่
เขาเอาเบิดสนาม
จากคูขัน เส้นคูขันเส้นคูขันกับเส้นนี้เลยตัวประมาณ นี่ไปคูขันก็ออกไปนี่ไหมนี่
เพิ่นย้านสนามเพิ่นเละ
เรียนผ่านหนาวมาต่อเลย เส้นคูขันคือเรียนผ่าน ถนนที่เรียนมา เรียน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 สวนเนี่ย ถ้าเรียนสวนเนี่ยแสดงว่าเจ้าเรียนผ่านเส้นนี้เลยสิออกไปแล้วพันอยู่ขวามือน่ะ
เวทีเราอยู่ในนี่พี่น้อง อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง